สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแก๊ปครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เราโอนอยออกเป็นยังไงบ้าง
เป็นเป็นยังไงบ้างที่ตอนแรกบอกว่าออกคนสุดท้าย อ้าว ผมไม่ได้เตรียมใจเลยออกมาเมื่อกี้ เพราะว่าวันนี้ทุกคนที่นี่คนแน่นมาก
อ๋อ ครับผม
แฟนละครหมอหลวงวันนี้เยอะมาก เห็นก็ตกใจแล้วก็ดีใจมากจริงๆ
ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่ากระแสตอบรับดีมากจริง
ครับ
ๆ
ใช่ใช่
ดีถึงขั้นว่าเพื่อนๆคิวบอยหมอหลวงแต่ละคนเนี่ยโอ้โห คือยอดติดตามใน IG เพิ่มขึ้นเยอะเลย
อ่า มีคนชื่นชอบเพิ่มมากขึ้น่
ใช เป็นยังไงบ้าง
นะครับ
ตอนเนี้ยเราถือว่าใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้ว ถือเป็นคนดังไปแล้วตอนนี้เราอะไร
เบาเบาเบาหน่อยไม่เอาเบาเออยัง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 
อ๋อยังยัง เราถือว่ายังเป็นคนที่เราเรียกว่าเป็นนักเรียนหมอหลวงที่ยังน่ารักกับเราทุกคนอยู่เป็นยังไงบ้างกับการตอบรับในครั้งนี้
จ้าเราเป็นนักเรียนหมออ่าใช่ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าทุกพวกเราทุกคนก็ตั้งใจกันมากเนาะแบบ
ครับ
กว่าจะถ่ายแต่ละฉากออกมาได้ให้ทุกคนดูก็ทุกคนก็เต็มที่มากแล้วพอกระแสตอบรับเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้พวกเราดีใจ
อืม
แล้วก็ภูมิใจก็อยากให้ติดตามกันต่อไปครับ
นี่ซึ่งตอนนี้นะ ผมว่าหลาย ๆ คน ถ้าคุณดูหมอหลวงจริง คุณต้องรู้ว่าเขาชื่ออะไร ใครรู้บ้างครับในนี้ น้องแก๊ปเขาในเรื่องชื่ออะไรครับ อะไรนะอะไรนะ ใครรู้ใครรู้ รู้ไหมรู้ไหมชื่ออะไรรู้ไหมเออเขาบอกยุ่งยุ่ง
ไม่ใช่หมายถึงเราไปยุ่งกับเขาที่เขาหมายถึง
อ๋อไปยุ่งนี่นี่ผู้กำกับเราคนนี้เขาชื่ออะไรครับ ไม่ไม่แก๊ปนั่นคือชื่อจริงครับพี่ชูฮะชื่อในละครชื่อในละคร
จำได้ น้องลูกแหง่พุ่ม
อ่าครับผม
น้องน้องพุ่ม
พุ่มพุ่มในในนั้นผมเป็นพุ่ม
คุณแม่ของน้องพุ่มชื่ออะไรฮะ
ไม่รู้
ไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะคุณแม่ของเขานะฮะอ่ะน้องพุ่มเออระวัง
ไม่ได้ตั้งไว้
<laughs> น้องพุ่มครับผมอ่ะถือว่าอันนี้เป็นน้องคิวบอยคนแรก
ครับ อ่า
เอางี้ดีกว่าผมให้คุณเรียกเสียงคะแนนหน่อย อ้อนวอนแฟนๆที่เขาแบบเป็นกำลังใจให้กับคุณหน่อย
อืม
เชิญเลยครับ
ครับผมก็ช่วยๆกันนะครับ ขอเสียงคนแฟนละครหมอหลวงดังๆอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
เย้
โอ้โหชื่นใจมาก
ชื่นใจเลย
ชื่นใจจริงๆ เพราะแฟนหมอหลวงวันนี้มาเยอะมาก
นะครับผมนะ อันนี้นี่เป็นคิวบอยคนแรกนะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นถือว่าเป็นลูกแง่แต่จริง
อ่า
ๆ แล้วชีวิตจริงคุณเป็นอย่างในเรื่องไหมผมอยากรู้
ก็ไม่ไม่ได้ใกล้เคียงมากอ่าเพราะว่าในเรื่องจะค่อนข้างพุ่มจะเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างติดแม่ติดที่บ้านใช่ใช่
เออ เอ อแต่ชีวิตจริงของเราล่ะ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นเท่าไหร่
เออไม่เป็นมันเท่าไหร่นะซึ่งถือว่าสมบทบาทในละครแล้วกัน
ครับ ใช่
นะครับผมอ่ะต้องขอบคุณน้องพุ่มมากๆนะครับผม และแน่นอนครับ ตอนนี้ผมว่าหลายคนอยากเจอนักเรียนหมอหลวงอีกหลาย ๆ ท่านเลย
อ่า
เราจะไม่เชิญคุณลง คุณจะอยู่ร่วมสัมภาษณ์กับผมด้วย
อ่าโอเคครับ
โอเคนะฮะคนถัดไปครับ ไม่รอช้าไปพบกับน้องสอ
อ่าขอเสียงด้วยครับ
น เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ไม่เหมือนที่เตรียมคิวไว้ไม่มีอะไรเหมือนทุกอย่าง
ลำดับคิวนี่คือผมบอกแล้วว่าในเมื่อผมเป็นคนเป็นพิธีกรในวันนี้ลำดับคิวของพวกคุณขึ้นอยู่กับผม
อ่า
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ
ใช่ผมก็ว่ากันแหละครับ
นะครับผมอ้าวยังไงฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับก๊อตคณิศรนะครับ รับบทเป็นสอนครับผม
เอ๊ไหนฮะใครเป็นแฟนน้องสอนบ้างครับ
โอ้ตรงนั้น
นี่นี่โอ้โหนี่เป็นแฟนเป็นแฟนกับใครครับ สุกสุก
ไม่ใช่ตุกเหลาเขาเป็นแฟนคลับสอนเออ
อ๋อสอนสอน เอออ้าว
ครับ
คุณน้องสอนหรือว่าน้องก๊อตนั่นเอง
ครับ
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับกระแสตอบรับในครั้งนี้ที่ละครหมอหลวงถือว่าเป็นถือว่าเป็นหมอหลวง fever เลย
อ่า
เออความรู้สึกเรา
รู้สึก รู้สึกดีใจมากๆครับ คือตอนแรกเรารู้สึกว่าเราตอนเราเล่นเราอ่านบทเรารู้สึกว่าโอ้เรื่องนี้ต้องเกิดยังไงก็ต้องบูม
อ่า
ใช่แล้วพอวันนี้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดมันเป็นจริงแล้วอะแต่คืออยากให้ทุกคนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ
เออ ครับ
อยากให้เรต
อืม
ใช่ใช่
ติ้งแตะไปสักประมาณยี่สิบ
เรเดี๋ยวเดี๋ยวนะเรตติ้งแต่ยี่สิบ
อ๋อ เอ้า ผมว่าเป็นไปได้
เอาทั่วโลก
อ่าทั่วโลกอ่า
เป็นไปได้อ่ะเป็นไปได้เพราะว่าละครของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
เป็นไปได้ทั่วโลกทั่วโลก เออ
ใช่
ซึ่งแน่นอนนะ จริงๆแล้วน้องก๊อตนี่ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่ณวันแรกเนี่ยยังไม่ค่อยถูกกับทองอ้น
อ่าครับ
อืม
แล้วพออยู่นานเข้าจนตอนเนี้ย EP 11 แล้ว
ครับ
เรื่องราวของเรามันเปลี่ยนเป็นยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าตัวละครสอนเนี่ยเป็นตัวละครที่ปากไม่ตรงกับใจ
เออ
อ่า เขาเนี่ยอยากเป็นเพื่อนกับทองอ้น
จริงๆ อยากเป็นเพื่อนกับทองอ้น
ใช่ใช่ แต่เขาต้องแบบรู้สึกว่าเราเหนือกว่า
ศักดิ์ศรีอีโก้ มันค้ำคอ
อ่าใช่ ใช่ แต่จริงๆเราเนี่ยโอ้ยอยากเป็นเพื่อนมากเลย แต่เข้าหาไม่เป็น
อ่า ซึ่งสอนเนี่ยถือเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่น่ารักนะในมุมมองผมคือ อย่างที่บอกแหละเป็นคนปากหนัก ไม่กล้าเข้าไปขอทองอ้นเป็นเพื่อนแบบจริงๆจังๆก็เลยใช้วิธีการแบบเข้าไปแซะ
อ่าครับ เออแซะๆเหน็บเหน็บๆหน่อย
ไปแกล้ง เอออ่ะถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตจริงของเราล่ะเราเป็นแบบนั้นไหม
ครับผม อ๋อไม่มีเลย
คือเราไม่เราไม่มีชีวิตเลย
ผมไม่
ไม่ใช่
ไม่นี่ไม่ใช่นิสัยแบบนั้น
อ๋อ เราไม่ใช่คนที่แบบนั้นเลย
เราจะเป็นคนแบบรู้สึกว่า เออ เราอยากเข้าหาใครเราก็จะคุยกับเขาดีๆคือเราจะเป็นคนที่รู้สึกว่านิสัยดีไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ตัวเราอ่ะเออนิสัยไม่ดีไม่มี
เดี๋ยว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 นะ นี่คุณขึ้นมาอวยตัวเองบนเวทีหรือเปล่าเนี่ย
แปลกๆแล้วผม เออ ผมว่าผมว่าแปลกๆแล้วเริ่มเริ่มแปลกแล้ว
เออ อ่ะไหนผมอยากรู้ว่าคุณจะดีจริงหรือเปล่า งั้นผมให้เวลานี้คุณได้เรียกได้ว่าเรียกร้อง เรียกได้ว่ามอบความน่ารักให้กับแฟนๆที่มารอในวันนี้หน่อย
ครับ
อ่า
อ่ะเชิญเลยครับกับตัว character ที่ชื่อว่าสอน
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้ความสนใจกับเรื่องหมอหลวงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับอ่าดูความเข้มข้นของเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ความสนใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูทุกวันจันทร์อังคารเลยนะครับ รอหน้าจอเลย
นี
สนุกทุก่วันแน่นอนครับ
นี่ เป็นไงครับสอนหล่อไหม
โอ้โห
โอ้โห ชื่นใจ ขอเสียงปรบมือให้กับสอนด้วย
ครับ
และนักเรียนหมอเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อยัง
อุ้ยเขาหล่อเลยนะ
อีกอีกคนที่กำลัง
ขาเขาจะออกแล้วนะเมื่อกี้นิดเดียวเลยนะ
แต่ง แต่งชุดรอเลย
เออนิดเดียวเลย
โอเค ถ้าอย่างนั้นครับ แน่นอนวันนี้เรายังมีอีกหนึ่งท่านครับ เป็นนักเรียนหมอหลวงคิวบอยเช่นเดียวกัน ไม่รอช้าครับไปเจอกับน้องพา
สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่สุข พี่พุ่ม แล้วก็พี่สอนและพี่ชุสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพามครับแหมถือว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอางี้ก่อน
เอางี้ก่อน
ก่อนอื่นเลยเราแนะนำตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยเล่นเป็นใครอยู่ในเรื่องหมอหลวง
ครับ สวัสดีครับ ผมพามนะครับ เป็นเล่นเป็นไอ้อ่ำครับ
ไอ้อาม
ไอ้อ่ำ
ทำไมต้องใช้คำว่าไอ้อ่ำเรียกอ่ำธรรมดาไม่ได้เหรอฮะ
ก็พอดีอ่ำเนี่ยมันมันเป็นเด็กน่ารัก เด็กน่ารักของห้องของห้องของห้อง
เอางี้ผมถามก่อนเลย ใครเห็นน้องอ่ำบ้างครับในเรื่อง ไหนใครเห็นบ้าง
โอ้นี่แฟนคลับเลย
ใครเป็นแฟนคลับน้องอ่ำบ้าง ส่วนตัวเลยต้องบอกว่าใน character ของอ่ำเนี่ยจะมีความที่ ผมว่าผมพูดไม่ได้ต้องให้เขาพูดเองอ่ะคุณพูดเองดีกว่า character ของคุณยังไง
คืออ่ำเนี่ยจะเห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้แต่ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า
เออ
พอพี่โอเขาพอของ
ทองอ้น
ของอ้นของอ้นมา
นี่คุณจำชื่อพระเอกไม่ได้เฮ้ยคุณยังไงครับเนี่ยฮะอ๋อเราเป็นอลีกันในในเรื่อง
พอพอ ใช่ พอทองอ้นเนี่ยเขาตอบคำถามครูได้รู้สึกว่าอืมไม่ได้เพราะเราก็พอตัวเราก็ลูกหมอเหมือนกันไงแล้วเวลาเห็นได้ดีต้องขัดตลอดไม่ชอบไม่ชอบ
เออ เออ คือเราตั้งตัวเป็นอลีตั้งแต่ตอนแรกเลย ถ้าจากการที่ได้เห็น เราจะรู้สึกว่าเราจะมีกลุ่มแก๊งของเรา
ใช่
ใช่ไหมฮะสามคน ซึ่งกลุ่มพี่ทองอ้นเนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งทุกครั้งที่กลุ่มของพี่ทองอ้นเนี่ยตอบคำถามได้หรือคุณครูสามารถที่จะชื่นชมทองอ้นปุ๊บเราจะรู้สึกทันทีเลย
รู้สึกทันทีเลย เวลาชมแล้วไม่ชมเราเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเราก็ลูกหมอแก๊งเราก็ลูกหมอ
เออ เออ เราก็เก่งอะ
เราก็เก่งพอตัวเหมือนกันทีนี้ได้ดีกว่าโอ้โหโมโหเลยทีนี้โมโหเลย
ไม่ได้เลย เออ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เขาเป็นเนี่ย มันคือใน character ในละคร ซึ่งชีวิตจริงก็เป็นแบบนั้นแหละครับ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชีวิตจริงเป็นยังไง
ชีวิตจริงก็เวลาทุกคนเห็นคนอื่นได้ดี มันก็ต้องชื่นใจไปกับเขา
อืม
แต่ว่า character มัน มันจะขัดกับชีวิตจริงผม
เออ ยังไงก็คือแสดงว่าเพราะในใน character เนี่ยมันจะมีความแบบนะใครได้ดีกว่าไม่ได้
ใช่ มันจะมีความเกเร มีความกร่าง แต่ในชีวิตจริงเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเรียบร้อยแล้วก็สุภาพนิดนึงครับ โอ้พี่ชูขำแรกเลย พี่ชูขำแรกเลย
แม่
เสียงขำในชูดังมากครับ
พี่ชูพี่ชูขำแรงมากนะฮะ
ประมาณนั้นครับสุ
เขาชื่นชอบ character ที่คุณกำลังตอบอยู่ตอนนี้
ใช่ ใช่
นะอ่ะงั้นผมให้เวลาคุณแล้วกัน ในการที่เรียกว่าเรียกเสียงคะแนน เรียกเสียงกรี๊ดกร๊าดจากแฟนๆในตัว
ได้ครับก็
character ที่ชื่อว่าอ่ำครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามอ่ำไว้ในดวงใจด้วยนะครับ จะเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารักที่สุดในห้องนะครับก็
อืม
ฝากหมอหลวงด้วยครับ แล้วก็ฝากอ่ำฝากฝากเพื่อนๆทุกคนฝากพี่ของอ้นฝากแม่บัวด้วย
เออ นี่นะครับขอเสียงปรบมือให้อ่ำด้วย
ครับ
และแน่นอนครับอีกหนึ่งท่านนะฮะที่ยังไม่ได้นำตัวเองเลยนะครับ ผมขอโทษจริงๆนะฮะผม <laughs> ผมมาแล้วครับ ผมป๊อปปี้นะครับ ก็รับบทเป็นสุขนั่นเองอ่ะระหว่างนี้ผมให้สามท่านอยากถามอะไรผมถามเลย สลับกันบ้าง สลับเป็นถามผมบ้างดีไหมฮะ
พี่พูดเองนะ พี่พูดเองนะ
อะไร
พี่พูดเองนะให้ถามได้อะ
เอ้ยผมว่าผมถามตัวเองแล้วตอบเองดีกว่า <laughs> รู้สึกว่าแปลกๆไงไม่รู้
อ่ะอ่ะผมอันนี้ผมอยากรู้คือด้วยด้วย character ของสุข
ครับ
ในเรื่องเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคน happy มีความสุขอย่างตัวจริงเหมือนตัวจริงไหม
อ่า สำหรับผมเลยนะ ผมว่าสุขเนี่ยอ่ามีความแตกต่างจากตัวจริง คือเป็นคนที่มีความสุขแหละ แต่เป็นสุขคนละด้านละกัน อย่างตัวผมเองในชีวิตจริงเนี่ยผมมีความ
อย่างถ้าสุข.